เลเซอร์ 3 แกน 12 เส้นนะครับของยี่ห้อ STR แสงไฟสีเขียวคมชัดเลยนะครับเลเซอร์ตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งนอกอาคารและภายในอาคารนะครับเหมาะสำหรับงานก่อสร้างงานต่อเติมช่าง built-in ช่างไม้พี่รับเหมาเดินท่อไฟท่อประปาช่างปูกระเบื้องใช้ได้หมดเลยนะครับเพื่อให้ความแม่นยำของการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวการใช้งานกันเลยนะครับเริ่มจากแนวสูงก่อนนะครับตัวนี้นะครับ เป็นโพรงไม้สะเดาบุสูงขึ้นมา 5 เมตรนะครับ เลเซอร์สามารถวัดให้ตรงเพื่อความแม่นยำเลยนะครับการติดตั้งจะไม่มีเบี้ยว และแสงของเขายังพาดผ่านบนได้นะครับผมหรือว่าจะ drop ฝ้าก็ได้นะครับให้มันตรงกับงานโพรงที่บุขึ้นมาจะได้ความสวยงามเลยนะครับความตรงและแม่นยำ เส้นขวางของเขาสามารถวัดระยะในการติดตั้งปลั๊กไฟก็ได้นะครับผมเลเซอร์ตัวเดียวตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยครับงานช่างปูกระเบื้องก็ทำได้นะครับใช้วัดในการปูกระเบื้องให้ตรงนะครับผมและยังสามารถคำนวณปรับพื้นได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นทางขวานะฮะคือจุดมาตรฐานนะครับ แล้วก็สามารถคำนวณโดยแสงเลเซอร์ได้เพื่อให้พื้นเอียงไปถึงท่อน้ำทิ้งได้นะครับผมปรับระดับพื้นให้เอียงไปตรงท่อนะครับนี่นะครับปูกระเบื้องออกมาก็จะไม่เกิดน้ำขังเลยครับพื้นเสมอ งานติดตั้งปลั๊กไฟ 2 อันนะครับใช้เลเซอร์วัดระยะให้ตรงกันได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเจาะยึดทีวีนะครับแสงเลเซอร์ก็เป็นตัวพาดผ่านกะให้เราตรงได้นะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยครับหรือว่าจะเป็นงานติดตั้งลูกบิดประตูนะครับให้ 2 อันตรงกันเท่ากันได้นะครับผมเส้นตัวนี้ แล้วก็สามารถวัดระยะรูเบ้ากุญแจนะครับให้ตรงกับลูกบิดก็ได้
หรือว่าจะใช้วัดระยะในการตัดฝ้าก็ได้นะครับผมงานตัดจะไม่มีบิดเบี้ยวเลยหรือว่าจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมใส่แอร์สี่ทิศทางก็ได้นะครับ
งานติดตั้งไฟดาวไลท์ก็ทำได้นะครับผมตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเจาะรูเป็นดวงๆเป็นเส้นตรงได้เลยนะครับงานติดตั้งจะไม่มีผิดพลาดเลยครับใช้ในงานช่างไฟก็ได้นะครับเดินท่อไฟวัดแนวให้ตรงนะครับผมนี่นะครับ งานติดตั้งจะตรงเลยนะฮะ หรือว่า แนวขวางที่เขามีนะครับเราจะใช้เจาะยึดวัดอะไรก็ได้นะครับผมเล็งได้ตรงเลยครับเจาะไม่มีพลาดหลายยี่ห้อบอกใช้นอกอาคารได้นะครับแต่ไม่เคยมีรีวิวให้ดู STR ของเราจัดให้ครับไม่ได้โม้ถ่ายให้กันดูตรงๆเลยนะฮะมีแสงแดดส่องที่ตัวเลเซอร์นะครับใช้งานนอกอาคาร แสงสีเขียวยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ พาดผ่านไปถึงฝ้าก็ได้นะครับในการวัดระยะ หลังจากที่ดูรีวิวการใช้งานกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวรายละเอียดสินค้ากันเลย เลเซอร์ตัวนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ STR 3 แกนนะครับก็คือ 1 2 3 12 เส้นก็คือปล่อยแสงออกได้ฝั่งละ 4 รวมกันเป็น 12 นะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัววัดระดับน้ำนะครับอันนี้เป็นเกลียวใส่ ส่วนปุ่มกดเขาจะมีอยู่ 3 อันนะครับเริ่มจากตัวกลางก่อนกดปุ๊บก็จะเป็นไฟกระพริบ ให้เราเห็นได้ชัดนะครับกดอีกทีก็กลับมาเหมือนเดิมถ้าเรากดค้างก็จะปิดระบบเอียงนะฮะ
ระบบน้ำระดับน้ำจะทำงาน ถ้ามีการเอียงจะร้องเตือน แต่ถ้าต้องการวัดแนวเฉียงก็กดค้างเหมือนที่กลับไปตอนแรกนะฮะก็วัดแนวเฉียงได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแสงนะครับตัว H ตัว V นะครับผม ปรับได้ตามความต้องการนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ใส่แบตเตอรี่นะครับผม อุปกรณ์ในชุดของแถมมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีกล่องพลาสติกแถมให้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนให้2ก้อนนะครับ พร้อมสายชาร์จ แล้วก็จะมีรีโมทสั่งการระยะไกลให้นะครับผม รีโมทตัวนี้ก็จะฟังก์ชันการทำงานคล้ายๆเหมือนตัวปุ่มนะครับ ตัว H นะครับ V ตัวนี้ก็คือเป็นไฟกระพริบนะครับผม และรีโมทก็ยังสามารถปรับเร่งแสงเบาแสงได้นะครับ อย่างเช่นผมกดตัว V ซึ่งเป็นเลขลบนะฮะ กดค้างไว้ แสงก็จะค่อยๆเบาลง ถ้ากดตัว H เลขบวก กดค้างไว้ แสงก็จะค่อยๆเข้มขึ้นนะครับ ปรับตามความต้องการของคุณพี่ช่างเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เหล็กยึดตัวเครื่อง และตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ปรับสูงต่ำได้นะครับ ในการใช้งานจะเอาเครื่องวางตำแหน่งปรับสูงต่ำการวัดของเราก็ได้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวขาตั้งที่สามารถหมุนเอียงได้นะครับ วางกับพื้นก็หมุนเกลียวเข้าไปก็ใช้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นขาเลเซอร์สูง1.50 เมตรนะครับ พอยืดขึ้นมาต่อคู่กับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะฮะ เป็นตัวแม่เหล็กสามารถยึดติดกับเหล็กในการวัดระยะได้นะครับผม วิธีการใช้งานนะครับ ก็แค่เอาไปแปะกับเหล็กนะครับ ขาแม่เหล็กเขาก็สามารถยึดติดได้เลยนะครับ แล้วขาตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ เริ่มจากด้านล่างก่อน ก็จะเป็นหมุนนะฮะ สูงขึ้น หรือจะหมุนคลายก็จะเป็นต่ำลงปรับตามความต้องการได้นะครับ ส่วนด้านข้างของเขาด้านบนนะครับ ก็จะมีหมุนปรับเอียงซ้าย หมุนมาด้านขวาก็จะเป็นเอียงขวาก็ได้นะครับ ด้านล่างปุ่มล่างก็จะเป็นหมุนเลื่อนหน้า หมุนถอยหลังก็ได้นะครับ ตอบโจทย์ทุกการวัดระยะเลย แล้วก็ต่อไปมาดูที่ขานะครับ ขาตัวนี้พอยืดมาสุดจะสูงประมาณ1.50 เมตรนะครับผม หรือว่าปรับได้นะครับ ก็คือจะให้ลงมาก็ได้ตามความต้องการนะครับผม หรือว่าจะไม่ใช้ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถพับออกมาเป็น 2 ท่อนก็ได้นะครับ พับให้เตี้ยลงก็ได้ ก็คือภายใน1.50 เมตรเนี่ยคุณลูกค้าสามารถปรับได้ตามความต้องการเลยนะครับ ว่าจะอยู่ระดับไหน นี่นะครับผม สินค้าตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับ งานก่อสร้างงานวัดระยะพี่ช่างหรือว่าคุณลูกค้าน่าซื้อเก็บไว้นะฮะ งานติดตั้งจะไม่มีคำว่าผิดพลาดเลยนะครับผมไม่ต้องไปนั่งแก้งานให้ปวดหัวเลยนะครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ